โอเคนี่ครับผมเป็น Yamaha Nmax หนึ่งร้อยห้า นะครับผม สีน้ำเงินครับคันนี้ สิบเก้าธันวาแล้วครับผมจะ สองศูนย์ อยู่แล้วครับ แต่วิ่งมาแค่ สามพัน โลเท่านั้นเองนะครับ สวยมากๆครับ สดจริงๆครับคันนี้นะครับ วิ่งน้อยมากๆครับ ไมล์แท้ครับผม สวยมากครับคันนี้สภาพนะครับ กระจงกระจกครบนะครับผม บังโคลนเดิมนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นี่ โอเคครับเดี๋ยวไล่ดูชุดสีครับผม เนี่ยนะ สวยใสครับคันนี้ สวยใสเลยนะครับ ไล่กันไปเลยเนาะ ชัดๆนะครับ ไล่ดูชัดๆนะ นะครับ นี่ สวยนะครับ สวยมากๆครับ เงาจริงๆ รอยริ้วรอยนะครับ นี่จะมีนิดนึงฮะ นี่ขอใช้งานเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับผม ล้อหน้าครับ รู้สึกว่ายังไม่ได้ดูยางหลังนะ เดี๋ยวผมให้ดูยางหลังก่อน เนี่ยนะครับ ลึกจริงๆนะ ลึกมากๆนะครับเนี่ย ผมเอานิ้วเข้าไปเนี่ย ลึกนะครับ ไมล์แท้นะครับผม นี่ นะครับ ดูสภาพเครื่องครับผมนี่ นะครับ นี่ครับ สภาพข้างหน้านะครับ บังโคลนหน้าครับผม ล้อฝั่งนี้นะ โอเค ชุดสีน่าจะดูครบแล้วครับ เรียบร้อย น่าจะดูครบแล้วครับชุดสี นะครับ คันนี้ป้ายกรุงเทพนะครับ โอนง่ายครับผม โอเค โอเคครับผม มาดูหน้าไมค์กันต่อเลยครับ เมื่อกี้มีลูกค้ามา <laughs> นะครับ ก็เลยหยุดถ่ายไปก่อนแล้วก็มาถ่ายใหม่ เพราะว่า ลูกค้ามาก็ไปรับลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายชุดสีไปละ ก็เลยมาถ่าย เสียงเครื่องนะครับ ตอนนี้เลยนะครับผม โอเค เรามาสตาร์ทกันเลยนะครับ นะครับ เนี่ยครับ สามพันโล นุ่มๆครับผม เสียงนุ่มๆเลยนะครับ นี่ สูงต่ำนะครับ นี่ สูงก็ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ ดูได้เลยเนี่ยนะครับ สว่างมากเลยนะครับ ติดสบายๆนะ สูงต่ำติดหมดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย ผมจะขับไปด้วยนะครับ พูดไปด้วย เนี่ยฮะ แน่นนะครับผม เครื่องยังแน่นอยู่เลย นะครับ ขับง่ายสบายๆครับผม Nmax นะครับ โอเค เนี่ย สบายๆเลย นะครับ โอเคนะเสียงเครื่องก็ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Nmax สีน้ำเงินคันนี้นะใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับ สวยจริงๆครับผม หนึ่งเก้า แบบพันวาแล้วครับ จะสองศูนย์อยู่แล้ว นะครับผม ราคานี้ไมล์แท้ด้วยนะครับผม โอ้โห สวยจริงๆครับ มามาดูได้เลยครับผมกับตานะครับคลิปก็ได้ถ่ายไปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยว เมื่อกี้ให้ดูไฟหน้าแล้วเนาะสูงต่ำติดนะเดี๋ยวผมจะผมไม่อยากเอาขาตั้งลงมันมองไม่เห็นนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูไฟท้ายครับตั้งดูไฟท้ายก็ได้นะครับขาตั้งลงปุ๊บมันก็จะดับนะครับอัตโนมัตินะครับของเครื่องนะครับไฟท้ายก็ติดธรรมดานะครับ นะครับผมมืดโอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม N-Max นะครับ